สวัสดีค่ะ เจนิตานะคะ ก่อนจะไปฟังนิยายกันต่อเจนขอแจ้งนิดนึงค่ะ ว่าตอนนี้ Audio Book ของอ้อนรักปรารถนาร้ายวางจำหน่ายแล้วที่ MEB Market นะคะ อยากฟังยาวๆ 13 ชั่วโมง ไม่มีการ uncut ใดๆทั้งสิ้น เชิญไปเลือกชมได้ที่ MEB Market ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องเจนนิตานิยายเสียงด้วยนะคะ
บทที่ 6 เล่นกับไฟ เสียงก๊อกแก๊กที่ดังมาจากประตูบ้านพักทำคนที่กำลังก้มหน้ากดโทรศัพท์มือถือต้องเงยหน้ามอง ก่อนจะลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เพราะคิดว่าต้องเป็นเพื่อนรักแน่นอน อ้าว ตื่นแล้วเหรอ นอนซะมืดเลย คืนนี้แกจะนอนหลับไหมเนี่ย ฉันนอนได้ทุกเมื่อแกก็รู้ หิวไหม ฉันยกของอร่อยมาให้ กำลังจะโทรหาพอดีเลย มีเรื่องเมาด้วยแหละ ระหว่างนั้น ปริชัดก็ยกถาดอาหารที่ครัวเพิ่งปรุงเสร็จใหม่ไปวางบนโต๊ะรับประทานอาหาร น้ำเสียงคือตื่นเต้นมาก คุณวัดมา มาก็ไม่แปลกนะ งานน้องชายเขา คุณหมอสาวคิดว่าสถานการณ์ทุกอย่างก็ดูปกติดี จึงเตรียมก้มหน้ารับประทานอาหารเหมือนไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น ทว่า เดี๋ยวนะ แกทำเสียงตื่นเต้นแบบนี้ พอมองตาเลขาเจ้าของวันเกิดเท่านั้นแหละ ฉัตรวีก็ได้คำตอบทันที ฉันนี่ขนลุกเลย ตอนเห็นสองคนนั้น ถ้าแกนั่งอยู่ด้วยมีปรี๊ดแตกอะปากพูดแก้ตัวสารพัด แต่การกระทำไม่ใช่ มันน่าทุบให้แหลกคามือจริงนะคุณวัด รวบช้อนทำไม ไม่กินแล้วเหรอ หรือไม่อร่อย กิน การกระทำของเพื่อนรักทำปริชัดขมวดคิ้วมุ่น เราไปนั่งกินที่งานเจ้านายแกกันเถอะ ฮะ ปริชัดตกใจกับความคิดของเพื่อน จนนิ่งค้างไปนาน ต่างจากอีกฝ่ายที่เดินจะถึงประตูบ้านอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ ไปสภาพนี้เหมือนไม่ให้เกียรติคุณพล ต้องไปแบบอลังการ เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเดี๋ยว อะไรของแกเนี่ย ไหนบอกไม่อยากเจอพวกเขาไง วันนี้อยากเจอ อยากนั่งมองหน้าแล้วกินข้าวไปด้วย คงจะอร่อยน่าดู แกว่ามะ ปริชัดได้แต่นิ่งอึ้ง ในขณะที่เพื่อนรักกำลังง่วนทำบางอย่าง ก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องนอน5 นาทีผ่านไปก็ยังไม่ออกมา จนคนนั่งอยู่ด้านนอกต้องเดินเข้าไปดู แกแต่งหน้า นี่จะไปจริงๆเหรอ ไปสิ ใส่ชุดนั้นได้ปะ ฉัตรวีพยักพเยิดไปที่แม็กซี่เดรสสายเดี่ยวผ้าพลิ้วสีฟ้าที่พาดอยู่บนเตียง ก็ได้ แต่แกจะเอาจริงอะ อยู่เฉยๆมันเบื่อ ไปทำอะไรสนุกๆกันเถอะ แกไม่กลัวคุณวัดมาวอแวร์หรอ ก็กลัว แต่ฉันมีแกเป็นไม้กันไง ทุกคำตอบของเพื่อนรัก ดูมั่นใจจนปริชัดรู้ตัวเลยว่าคงห้ามไม่ได้ แกจะไม่ไปทำงานคุณพลป่วนใช่ไหม สัญญา ไปนั่งกินข้าวมองหน้าเฉยๆ ไม่พูด ไม่เหน็บแนม ไม่หาเรื่อง โอเค วินาทีนี้อะไรก็ฉุดเธอไม่อยู่ ต่อให้เพื่อนหาเรื่องมาเบรก มือเรียวๆ ก็ยังคงกรีดตาเขียนคิ้ว ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงง่ายๆ อะไรของแกวะ เกิดเฮี้ยนอะไรขึ้นมาเนี่ย ว่างไม่มีอะไรทำ ว่าแต่คุณพลจะดุแกไหมเนี่ย ที่พาแขกไม่ได้รับเชิญเข้างานเขา ถ้าบอกว่าดุแล้วแกจะหยุดไหม คนมั่นใจกับความคิดตัวเอง หันมาฉีกยิ้มหวาน ไม่ <laughs> ยีบ้า ถ้าเป็นฉัน ฉันนอนอยู่ที่นี่ดีกว่า งานคุณพลวุ่นวายจะตาย ปาร์ตี้หนุ่มโสดกับกองทัพสาวๆบิกินี่ นมหกเต็มงานไปหมด คับบีอย่างฉันคือจืดไปเลยแกเอ้ย อย่างกับคนพิการ งั้นคับซีอย่างฉันก็เข้มข้นขึ้นมาหน่อย เกลียดการเหยียดหยามแบบนี้มาก แต่แกงานนี้มัน ปริชัดไม่อยากว่าร้ายสักนิด เพราะไม่ใช่เรื่องของเธอณพลอยากจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขา แต่ก็อย่างว่าเธอรู้สึกไม่ชอบใจกับเรื่องพันนี้เอามากๆ อีอะ ให้พูดง่ายๆมันคือเซ็กส์หมู่ชัดๆไม่จะลงสักนิด ถ้าเลือกได้ฉันไม่เข้าไปอยู่ในงานบ้าๆแบบนั้นเด็ดขาด เฮ้ย ฉันลืมไปเลย ฉันทิ้งอลิสไว้ในดงอเวจีนั่นคนเดียวนี่นา เร็วๆเลยแก แกไปก่อนปะ เดี๋ยวเสร็จแล้วฉันโทรหา เอางั้นเหรอ อีกเกือบชั่วโมง ขอเอาร่างยายเพิงนี่ออกไปไกลๆก่อน โอ้ย อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ อย่า ไปปะ เดี๋ยวอลิสเหงา เสร็จแล้วโทรมานะแก เดี๋ยวจะมาเดินรับที่สนามหญ้าคนละครึ่งทาง ก๊อกก๊อกก๊อก ไอ้พล อยู่ข้างในใช่ไหมมึงอะ เออ มึงจะเอาอะไร เจ้าของห้องนอนตะโกนออกมา แทนที่จะรีบมาเปิดประตูให้เพื่อน เปิดประตู มึงจะเอาอะไร เดี๋ยวกูหยิบให้ เหล้า เหล้าอะไร มึงก็เปิดประตูสิ กูจะได้เข้าไปเลือกถูก มึงอยากแดกอะไรก็ว่ามาสิ เดี๋ยวกูหยิบให้ ไม่รู้ ขอเข้าไปเลือกก่อน ลีลาจังวะ มึงทำอะไรอยู่ กูเข้ามาล้างหน้า กว่าจะคิดคำตอบออก ก็เผลอสตันไป 3-4 วินาที จนคนข้างนอกเริ่มสงสัย ตอแหล ถ้ามึงยังใส่เสื้อผ้าอยู่ก็เปิดประตู เสียงด้านในเงียบไปประมาณ1 นาที ก่อนเจ้าของห้องจะเดินมากระชากประตู เมาแล้ววุ่นวายจริงนะมึง ชัดพงษ์โผล่หน้าเข้าไปด้านใน มองซ้ายมองขวาหาคู่ขาของณพล ก่อนจะกวาดสายตาจับผิดเพื่อน ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า พิรุษสัตว์ เล่นกับน้องๆอยู่ก็บอกกูมาตรงๆดิ เล่นเชี่ยอะไร แค่แวะเข้าห้องน้ำ เค้กยังไม่ได้เป่า กูจะรีบเข้าห้องหนีพวกมึงเพื่อ ใครจะรู้ ราคะครอบงำขึ้นมา เพื่อนฝูงมึงสนใจด้วยเหรอ อย่าเอากูไปเทียบกับมึง เอา จะแดกอะไรก็เลือกเอา เจ้าของห้องเดินไปเปิดลังเครื่องดื่มพรีเมียมที่ขนมาจากกรุงเทพ ระหว่างนั้นเพื่อนอีกคนของณพลก็เดินตามเข้ามา ขอคอนดอมหน่อยดิพล กูเผลอทำร่วง หายไปไหนไม่รู้ว่า แม่บ้านสแปร์ไว้ห้องมึงเพียบ ไปเอาเองดิ อยู่ตั้งชั้น3ขี้เกียจขึ้นไป รอไปเปิดใช้ในห้องก็ได้ไหมไอ้รุธ ก็เผื่อมันไม่ถึงห้องไงคิงชาร์ด <laughs> เออ กูเข้าใจ มึงหยิบเลยในลิ้นชัก ณพลส่ายหน้าไปยังตู้ข้างหัวเตียง ก่อนเพื่อนจอมยุ่งอีกคนจะเดินไปค้นตามคำอนุญาต เชี่ยรวยศาสตร์ถุงยางยังหลุยวิตตองเลยอะได้ยินดังนั้น คนรักสนุกอย่างชัดพงษ์ถึงกับต้องเดินไปค้นลิ้นชักด้วยอีกคน เชี่ย ดูดีมีระดับ สาวที่จะโดนซัดยับ ต้องทีเด็ดแล้วไหมล่ะ อย่าทำตื่นเต้นไอ้ชัด มึงก็มี จากทริปยุโรปปีก่อนไง บอกเลยไอ้ชัดมีทุกแบรนด์ณพลหันไปพูดกับเพื่อนที่ชื่อรุธ งั้นกูยืมแซงโลรอง2 อัน เดี๋ยวกลับกรุงเทพกูคืน ไม่ได้ มึงเอาธรรมดาตามท้องตลาดไปเลย ของมีไว้โชว์รวย ห้ามเอาไปใช้ไอ้สัตว์ เออ กูยืมไปโชว์นี่แหละ โอ้ย อย่างคิงชัดไม่ต้องดูถุงยาง ใครไม่รู้ว่ารวยก็โง่เต็มทีแล้ว เวอร์ไอ้รุธกูไปละ มือใหญ่หยิบคอนดอมของเพื่อน คว้าขวดเหล้าแล้วรีบก้าวออกจากห้องทันที ก่อนจะมีเสียงตะโกนตามหลังมาดังๆ ของมันนานแล้ว อย่าเผลอใช้นะมึง ระวังขาด เออ1 ชั่วโมงผ่านไป คุณหมอร่างสองที่ไม่ค่อยมีใครได้เห็นลุคนี้ของเธอบ่อยๆ ก็เดินออกมาจากบ้านหลังเล็ก ร่างระหงภายใต้แม็กซี่เดรสสีฟ้าน้ำทะเล คอวีปาดลึกจนเห็นเนินอกกลมกลึง ใบหน้าเรียบเนียน สายตาคมกริบกำลังมองไปยังจุดหมายปลายทาง ซึ่งเพื่อนสาวกำลังยืนรอด้วยความตื่นเต้น แม่เจ้า ลุกมากินข้าวหรือล่าผู้ชายวะเนี่ย กินข้าวแบบสวยๆ ว่าแล้วก็หมุนตัวหนึ่งทีสะบัดผมยาวตรงใส่เพื่อน จนอีกฝ่ายอดเบ้ปากหมั่นไส้ไม่ได้ บอกเลย เป้าหมายแกมีช็อก อย่าให้ถึงขั้นต้องไปปั๊มหัวใจเลยนะ ฉันไม่อยากแตะต้อง <laughs> ไปไป เอาเวลากินไปแต่งหน้าตั้งชั่วโมงสองชั่วโมง โคตรไม่ใช่แกเลย วันนี้รับบทนางมารร้าย ไม่ใช่คุณหมอใจดีของคนไข้ คุณหมอใจดีว่าซาน ถามคนไข้แกบ้างไหม ว่าแกใจดีจริงหรือเปล่า ถ้าคนไข้น่ารักยายนี่ก็ยิ้มหวานพูดเพราะอยู่หรอก แต่ส่วนมากหมอฉัตรวีคนนี้มักจะเจอแต่คนไข้ดื้อๆทั้งนั้น ไม่รู้ทำไมถึงอยากลองของกันนัก สองสาวเดินไปพร้อมพูดคุยหยอกล้อกันเรื่อยเปื่อย ฉันไปขออนุญาตคุณพลให้แล้วนะ ฉัตรวีหันกลับมาจับปลายคางเพื่อนรักเขย่า น่ารักที่สุด ก่อนจะเดินก้าวถอยหลัง ทั้งที่มีรอยยิ้มเต็มแก้ม อะ เฮ้ย เป็นฉัตรวีที่ถอยหลังไปชนชัดพงษ์ ซึ่งเขากำลังเดินออกมาจากซอกประตูข้างสระว่ายน้ำ เธอไม่ทันระวัง อีกฝ่ายก็ไม่ได้มอง พอโดนชนจึงเผลอทำเหล้าหกใส่ชุดสวยไปกว่าครึ่งแก้ว ขอโทษค่ะ ผมขอโทษ ทั้งสองคนเอ่ยพร้อมกันอย่างลนลาน ต่างฝ่ายต่างจับลูบปลายกระโปรงด้านหลัง ทำให้ไม่เห็นหน้าตากันชัดๆ ชุดคุณเลอะหมดเลย ไม่ค่ะไม่เป็นไร ช่างมัน ฉันเดินไม่ดูเอง ฉันเหยียบเท้าคุณ เจ็บหรือเปล่า ไม่เจ็บ เพราะเจ้าตัวเมาจนลืมเจ็บไปเสียแล้ว คุณคนหัวโน เธอเรียกเขาเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ทว่าอีกฝ่ายกลับหรี่ตาแคบ คิ้วขมวดมุ่น นึกไม่ออกจริงๆ ว่าไปรู้จักคนสวยตรงหน้าตอนไหน ถ้าสติดีๆ คงคิดออก แต่ตอนนี้เขาโดนแอลกอฮอล์กัดกินสมองไปมากแล้ว ที่สำคัญชัดพงษ์เจอผู้หญิงสวยแทบทุกวัน ญาติพี่น้อง พี่สะใภ้น้องสะใภ้เด็กในสังกัด ดารานางแบบตามงานอีเวนต์ ทุกคนล้วนสวยคละแบบ จนบางทีเจ้าตัวก็มองเป็นภาพเบลอไปหมด ซึ่งฉัตรวีก็ถูกจัดอยู่ในหมวดภาพเบลอเหล่านั้นด้วย เธอสวยจัด สวยจริง แต่ก็ไม่ได้ตรึงใจหนุ่มเจ้าสำราญ ที่ไม่คิดมองผู้หญิงคนไหนเป็นพิเศษ เพราะผู้หญิงรอบตัวคิงชัด สวยพิเศษกันทุกคน คุณรู้จักผมเหรอ ไม่สิ เราเคยเจอกันเหรอครับ ก็เคย แต่คุณอาจจะลืมไปแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฉันขอโทษนะคะ ไม่จริง ถ้าเคยเจอผมไม่มีทางลืมคนสวยอย่างคุณแน่ คุณชัดไปหาเพื่อนๆเถอะนะคะ เดี๋ยวปรางดูแลเพื่อนเอง พอเห็นเสือเริ่มกางเล็บ ปริชัดจึงรีบออกโรงปกป้องเพื่อนรักก่อนจะโดนตะปบ คุณชัด เกิดอะไรขึ้นคะ ให้ขวัญช่วยไหม สองคนนี้เป็นเพื่อนขวัญค่ะ ได้ยินดังนั้น ปริชัดจึงหันหน้าไปมองเจ้าของประโยคด้วยสายตาเอือมระอา เสนอหน้า ฉันเป็นเลขาคุณพล ทำไมจะจัดการยายอ้อนกับเพื่อนสนิทเจ้านายไม่ได้ ทว่าคิดไปคิดมาก็ดีเหมือนกัน ที่นัทริกามาได้จังหวะพอดี เพราะคนที่ตอนแรกทำท่าจะตกหลุมฉัตรรวี ตอนนี้กลับเริ่มแสดงท่าทีว่าอยากออกไปจากตรงนี้เต็มที คุณชัดไปหาคุณพลเถอะค่ะ เมาแล้วเดี๋ยวโดนเกี่ยวไม่รู้ด้วยนะ ปริชัดโน้มหน้าไปกระซิบชายหนุ่มใกล้ๆ คนตาเยิ้มยิ้มตาหยี ใจจริงเขายังไม่อยากไปไหน แต่สมองที่หลงเหลือความปกติอยู่เพียงน้อยนิด บังคับให้เขาเข้ามุมปลอดภัยโดยด่วน เดี๋ยวชวนไอ้พลไปนั่งด้วยนะน้องปราง ไม่ต้องหรอกค่ะ ให้เขาสนุกกับสาวๆไปเถอะ เถอะน่า ชัดพงขยิบตา ก่อนหันไปก้มศีรษะยิ้มให้ฉัตรรวี ขอโทษอีกครั้งนะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆก้าวถอยหลังช้าๆ สายตาที่มองฉัตรรวียังคงสะกดอยู่อย่างนั้นทำเอาปริชัดใจหายวาบยังไม่ทราบสาเหตุ เปียกมากไหมแก ต้องเป่าแห้งไหม ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวก็แห้งเอง ไปเถอะ อยู่ตรงนี้แล้วหายใจไม่ออก แกมาทำอะไรที่นี่ยายอ้อน แล้วแกล่ะ มาทำอะไรที่นี่ยายขวัญ นี่ ฉันถามแกก่อน แล้วฉันต้องตอบไหม พอแล้วอ้อน ไปเถอะ หิวข้าวไม่ใช่หรอ ไป ดึงแขนและโน้มหน้าไปกระซิบเพื่อนด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ ไหนบอกจะไม่พังงานเจ้านายฉันไง ฉัตรวีได้แต่ทำหน้ามุ่ย แล้วข่มใจเดินไปตามแรงดึงของปริชัด ถ้าแกก่อเรื่องฉันจะพากลับ ฉันไม่อยากให้เจ้านายหาเรื่องดุฉัน มันน่ารำคาญ เข้าใจไหม จ้าจ้าจ้าบ่นอยู่นั่นแหละ เพื่อนสาวเลยย่นจมูกใส่ ในใจเริ่มลังเลแล้วว่า คิดถูกหรือผิดกันแน่ ที่ให้ฉัตรวีมางานนี้ และระหว่างที่สองสาวกำลังจะเดินผ่านข้างสระน้ำเพื่อไประเบียงอีกฝั่ง ณพลกับณวัฒน์ก็เห็นพวกเธอพร้อมกัน สองหนุ่มทำท่าจะลุกมาหาทว่าหลังจากยิ้มและก้มศีรษะทักทายเจ้าของวันเกิดแล้ว ฉัตรวีก็รีบยกแขนขึ้นทำท่ากากบาท พร้อมพยักพเยิดหน้าให้ชายหนุ่มเก็บพี่ชายให้ห่างจากเธอณพลจึงจำใจกดแขนณวัฒน์ให้นั่งลงข้างกันอีกครั้ง ขณะเดียวกันเขาก็มองฉัตรวีไม่วางตา อยากจะเดินไปดูใกล้ๆทำไมคุณหมอหน้าเนิร์ดที่เคยเจอในโรงพยาบาลถึงสวยผิดหูผิดตาขนาดนี้ เอ๊ะ หรือเขาเห็นคนสวยไปทั้งงาน เลยเกิดภาพเบลอ สายตาอาลัยอาวรณ์แต่การกระทำตรงกันข้ามสุดๆแกคิดว่าวันนี้เขาจะเข้าใกล้ฉันได้ไหม ได้ ฉันก็ว่างั้นแหละ เอ้า คิดว่าจะหาทางป้องกันตัวมาแล้วซะอีก ตอนแรกก็จะยืมคุณพลให้กันเขาไว้ห่างๆแต่ดูเหมือนมีเรื่องสนุกกว่า ปริชัดย่นคิ้วลงลึกไม่เข้าใจความคิดของเพื่อน แกวางแผนอะไรอีก ทำไมมันซับซ้อนแบบนี้ ฉันตามไม่ทันโว้ย คนมีแผนยิ้มกว้างจนตาหยี ก่อนเดินไปหยิบจานเตรียมตักอาหาร กินด้วยกันปะ กินสิยะ เดินตามอีตานั่นต้อยๆยังไม่ได้กินอะไรหนักๆให้สมองทำงานเร็วๆเลย แล้วไปตามเขาทำไมนักหนาล่ะ ก็ นั่นสิ เรื่องบางเรื่องไม่เห็นต้องไปฟังคำสั่งบ้าๆบอๆนั่นเลย ถามคนใช้งานสิ จะใช้อะไรนักหนา นั่นสินะ จะใช้อะไรนักหนา เรียกสาวๆมาบริการเท่ากองทัพ แต่กลับเห็นหนีบแต่เลขา งง โรคจิตไง ใช้ฉันจนติดเป็นสันดาน เขาติดใจเปล่า คนโดนแซวถึงกับสะดุดพื้น เอา เดี๋ยวก็หัวทิ่มหรอก ก็แก ปริชัดมองค้อนคนพูดไม่เข้าหู จนฉัตรวีอดยิ้มล้อเลียนอีกครั้งไม่ได้ ก่อนจะเปลี่ยนเรื่องพูด เพื่อนแกแปลกๆกับคุณคนหัว กับผู้ชายคนเมื่อกี้ แล้วแกกับเขาก็แปลกๆด้วย คำถามคล้ายเป็นการหยั่งเชิง ทั้งที่ในใจฉัตรวีฟันธงไปแล้ว ว่าณัฐริกามองชัดพงษ์ด้วยสายตาสื่อความใน ใครเพื่อนฉัน เพื่อนร่วมชั้นพอใจยัง พูดให้ชัดๆฉันไม่นับมิตรนับญาติกับคนประเภทนั้นโว้ย <laughs> ยังไง รู้อะไรไหนเล่าสิ ก็เพิ่งได้ยินพวกผู้ชายคุยกันเมื่อตอนหัวค่ำว่าคุณชัด เพื่อนคุณพลคนนั้นน่ะ เขากลัวยายขวัญ นี่สงสัยเลยถามเจ้านายตรงๆ แต่คุณพลบอกแค่ว่าพวกเขาอาจจะคิดไปเอง บางทีเวลาเจอกันตามงานหรือในผับ ยายนั่นคงแค่อยากทักทายพวกคุณพลเท่านั้นเอง แกเชื่อเจ้านายแกเหรอ ไม่มีทาง คุณพลแค่พูดกลางๆ แนวให้เกียรติผู้หญิงมากกว่า แล้วคุณชัดอะไรนั่นรู้จักพี่วัดปะ เขาสนิทกับพี่ชายเพื่อนปะ คุณชัดแค่รู้จักคุณวัด ไม่ถึงขั้นสนิท คุณวัดไม่ค่อยสนิทสนมกับน้องๆเขาหรอก ตอนแกคบกับเขา เขาพูดถึงพี่น้องให้ฟังปะล่ะ ไม่ค่อยพูดถึงเลย ดูครอบครัวเขาจะห่างเหินกันยังไงไม่รู้ ใช่ เรื่องนี้เมาแล้วยาว ไว้วันหลัง วันนี้จุดใต้ตำตอเกินไป เอาเรื่องแกก่อน คิดอะไรอยู่ เผยไตมาซะดีๆ ฉัตรวียิ้มอย่างนางร้ายในละคร แกว่าถ้าฉันไปนั่งดื่มกับคุณชัด อกใครจะแตกก่อนกัน ระหว่างยายขวัญกับพี่วัด หา หยุดเลย อีหมอหยุด ไม่ต้องถามอกใครจะแตกก่อน อกอีปรางนี่แหละ ทำไมต้องทำเสียงโอเวอร์ใหญ่โตด้วย ผู้ชายในงานนี้แกอย่าเผลอสะบัดหางไปโดนเด็ดขาด โดยเฉพาะตัวพ่ออย่างคุณชัด แกรู้ไหม เพื่อนๆเขาเรียกคุณชัดว่าอะไร ฉัตรวีเลิกคิ้ว ไม่คิดตื่นเต้นไปกับเพื่อนเลยสักนิด แถมสายตานั้นยังบ่งบอกอีกว่า เพื่อนเธอมันจอมโอเวอร์ เบาได้เบายายปราง acting เกินเบอร์สุดๆ อย่ามาทำหน้าล้อเลียนฉันนะ ฉันเตือนฟังกันบ้างสิ แค่ไปนั่งปั่นหัวยายขวัญกับพี่วัดเอง ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ ถ้าเป้าหมายแกไม่ใช่คิงชัด ราชาเรื่องบนเตียง ฉันคงไม่ตีโพยตีพายหรอก แกเห็นสายตาที่เขามองแกเมื่อกี้ไหม ก็มองปกติ มียิ้มให้นิดหน่อย เขาชมฉันสวยด้วย ฉัตรวีเข้าใจคนเมา ซึ่งสิ่งที่ชัดพงษ์แสดงก็ออกไม่ได้น่าเกลียด จนเธอรู้สึกขยะแขยง ออกไปทางหวานเสน่ห์ตามประสาหนุ่มโสดเจ้าสำราญมากกว่า ส่วนชัดพงษ์ก็ไม่ได้แสดงสายตาจับจ้วงไร้มารยาท ซึ่งปกติเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว จนกว่าจะแน่ใจว่าสาวๆที่อยากผูกสัมพันธ์ด้วยต้องการในเรื่องเดียวกัน พูดเหมือนไม่รู้ว่านั่นคือวิธีตกเหยื่อของพวกคนเจ้าชู้ แสดงออกยังดีกว่าพวกเงียบๆหยิมๆนะ แล้วไง สนใจ หา <laughs> ล้อเล่น แสดงว่าเขาอันตรายจริง แกดิ้นเป็นไก่โดนน้ำร้อนเลย ดิ้นสิ เพื่อนกำลังวิ่งเข้ากองไฟ ใครจะไม่เดือดร้อนบ้าง บ้า ฉันไม่ได้ชอบหรือตกหลุมรักเขาตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกหรอกนะ แค่น่าสนใจสำหรับคืนสนุกๆแบบนี้ต่างหาก แกจะปั่นสองคนนั้นจริงดิ ไม่เล่นได้ไหมอ้อน แกฉันไว้ใจ แต่ฉันไม่ไว้ใจคุณชัด ทำไม กลัวเขามาชอบฉันเหรอ กลัวเขาหลอกฟันแกมากกว่าย่ะ หนุ่มๆแก๊งนั้นคือตัวท็อปของวงการคาสโนวาเลยนะเว้ย โอ้โห รู้จักคนในวงการซะด้วย ไม่ตลก ไม่ต้องมาทำหน้าทำตาล้อเลียนฉันเลย ฉันไม่ขำ โอ้ยแก ใครจะหลอกฟันคนอย่างฉันได้ พูดเหมือนฉันใสซื่อนักนี่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะอ้อน ฉันรู้ว่าแกไม่โง่เว้ย จะบอกแกยังไงดีวะ ว่าฉันรู้สึกไม่โอเค ว่าเหตุผลของแกมาสิ แล้วฉันจะหยุด บอกไม่ถูกอะดิ ฉันกลัวแกตกหลุมคนประเภทนั้น ปริชัดบอกเสียงเบาหวิว แกไม่เคยอยู่ใกล้ไฟ จะไปรู้อะไร แก ฉันไม่ได้จะอ่อยคุณคนนั้น แค่ไปนั่งกับเจ้านายแก ชวนทุกคนคุยไปเรื่อยๆ ถ้าเขามานั่งด้วยก็ดีไง ไม่มาก็แล้วไป ไม่มีทาง แสดงออกว่าสนใจแกขนาดนั้น ก็ดี ฉันจะนั่งนิ่งๆ ให้เป้าหมายหัวร้อนสักชั่วโมง สัญญา หลังจากนั้นจะกลับเลยทันที ปริชัดก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปทัดทานคนมั่นใจในตัวเอง แถมเสียงหนึ่งในสมองยังตะโกนออกมาอีกว่า แกคิดมาก นั่งอยู่กับเพื่อนทั้งคน มันจะมีอะไรผิดพลาดไปได้อย่างไร